สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาดูบรรยากาศการกินอาหารของจิ้งหรีดเล็กกัน นะที่เพื่อนๆเห็นนี่คือกากอาหารที่หลงเหลือจากการที่น้านิดผสมอาหารกันเองนะคะเราใช้กันภายในกลุ่ม แล้วก็วัตถุดิบเราหาซื้อ ได้ค่อนข้างสะดวกหน่อยนะคะมันตอบโจทย์หลายอย่างก็เลยลองเอามาผสมกัน แล้วก็ใช้กันภายในกลุ่ม ที่เราเลี้ยงจิ้งหรีดกันอยู่ ทีนี้ปัญหาที่เจอก็จะเป็นในเรื่องของการผสมมือนะคะเราไม่มีเครื่องสำหรับร่อนไอ้พวกกาก เช่นกากข้าวโพดเม็ดใหญ่ๆเปลือกถั่วเหลืองบดเม็ดใหญ่ๆหรือกระทั่งรำละเอียดมันจะมีข้าวปลายปนมาแต่ตัวเนี้ยเราไม่มีเครื่องร่อนออกนะคะอาหารมันก็เลยจะมีกากที่เม็ดใหญ่พอสมควร แต่ถามว่าเป็นปัญหาไหมตอนเล็กเขากินไม่ได้เราก็จะเห็นเนี่ยวางเรี่ยราดปะปายไป แต่พอช่วงที่เขาเป็นกักเขากินได้ค่ะเขาก็จะเก็บกินไปจนกระทั่งหมด นะตัวนี้ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับน้านิด สำหรับท่านไหนที่อยากจะทำอาหารเองให้ลองสำรวจดูว่าในเขตพื้นที่เราน่ะ มันมีแหล่งซื้อวัตถุดิบที่เราสามารถไปซื้อได้ง่ายๆสะดวกไหมไม่ไกลจนเกินไปนะเนื่องจากคำนวณในเรื่องของต้นทุนค่าน้ำมันที่ต้องไปด้วยนะคะเพื่อนๆหากว่ามันไกลไปแล้วเราซื้อสำเร็จมาแล้วเทียบกันแล้วบางทีอาหารสำเร็จอาจจะถูกกว่าเราไปหาซื้อวัตถุดิบแล้วมาผสมเองเพราะมันจะมีในเรื่องของค่าน้ำมันค่าใช้จ่าย แล้วก็ อื่นๆปนเข้ามานะคะให้เราคำนวณดูว่าแบบไหนที่มันจะเซฟต้นทุนเราได้มากที่สุด เอาที่เราสะดวกแล้วก็ลดต้นทุนเราได้ด้วยนะคะ ส่วนสำหรับท่านไหนที่เคยเลี้ยงแต่หัวอาหารอย่างเดียวเลยไม่เคยเสริมพืชผักอื่นๆเลย อยากจะทดลองเสริมพืชผัก สิ่งที่ ต้องให้ความสำคัญหนึ่งคือผักจะต้องเป็นผักที่ปลอดสารพิษนะคะกิ่งก้านอ่อนๆเนาะแมลงชอบ แล้วก็ให้บ่อยแค่ไหน เช้าเย็น น้านิดนะจะให้แค่เช้ากับเย็น ทีนี้ เวลาที่เราให้พืชผักควรให้ตอนอายุเท่าไหร่น้านิดจะให้ตอนที่เขาเป็นกั๊กนะคะติดเสื้อกั๊กเนี่ยเขาจะกินเก่งกินเยอะแล้วก็เราจะเปลืองอาหารกันคือช่วงนี้ล่ะ ทีนี้กินเยอะๆปัญหาที่เจอแล้วก็ตามมาก็คือแมลงจะท้องอืดแล้วก็ทยอยตายนะคะการที่เราเสริมพืชผักเข้าไปหนึ่งมันช่วยในเรื่องของลดต้นทุนอาหารลงสองมันจะช่วยในเรื่องของแมลงท้องอืด นะคะกินผักเข้าไปเสริมคู่กับอาหารมันก็จะทำให้ระบบย่อยเขาทำงานดีขึ้นตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะประมาณนี้เนาะ